ผม CAPTAIN ROME ครับวันนี้มาคุยสนทนาการตามสไตล์ผมนะครับคนปากหมา แต่เอาสาระเอาวิชาการเอาทฤษฎีมาผสมรวมกันนะครับ ยุคนี้นะครับ การหลีกเลี่ยงศัตรูเนี่ยหลีกเลี่ยงยากนะครับ ข้อคนนะครับมันทีโรคจิตเยอะโรคประสาทนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าไม่ได้ครับคนบ้านี่สร้างสรรค์นะครับ คนบ้าผมเองก็คนบ้านะครับช่องสร้างสรรค์ นะครับคิดค้น พัฒนาตัวเอง นะครับโดยเฉพาะนะครับสังคมที่เรียกว่ามนุษย์ป้านะครับเดี๋ยวนี้เยอะพอคนมีวัยเนี่ยอายุหนึ่งนะครับคือสันดานเดิมตั้งแต่สาวๆแล้วนะครับบางทีก็สันดานหาเรื่องหาราวคนชอบจับผิดคนผมนะครับไปอยู่ที่ไหนเจอมนุษย์ป้าบ่อยแล้วครับบางทีเราทำดีเราเป็นมิตรเป็นยิ้มแย้มเป็นแจ่มใสบางทีมันอะไรของมันก็ไม่รู้ครับอคติความคิดมันตรงที่เราดีกว่ามันมันก็ไม่ชอบเรานะครับเหนือมาเนี่ยครับตอนนี้มามาอยู่ที่สมุทรสงครามลาดใหญ่นะครับ นะครับมนุษย์ป้าเหมือนกันนะครับ นะทาวน์เฮาส์ในแนวเดียวกันนะครับเป็นโรคประสาทแนวโรคประสาทนะหน้าตานะครับพูดตรงหน้าตาเนี่ยครับโอ้โหเหี้ยจริงนะครับหน้าตาไม่ใช่หน้าตาดีอะไรนะครับหน้าตาเหี้ยจริงๆนะครับนิสัยก็เหี้ยจริงๆนะครับ ไปพัฒนาตัวเองนะคอยจับผิดคอยหาเรื่องหาราววันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะโดนย้อนสอนนะครับ ทำฉันทำไมฉันผิดอะไรฉันขอโทษเรื่องแล้วไปแล้วสี่คำนี้ใช้ไม่ได้นะครับกับคนบางคนโดยเฉพาะผมนี่ผมไม่ไม่โหสิกรรมนะคนพวกนี้พวกนี้ก็เริ่มจันไรมนุษย์นะครับชอบหาเรื่องหาราวคอยจับผิดหาเรื่องให้ครอบครัวให้ผัวให้ลูกโดนตีกระบาลไปด้วยนะครับพวกตายโหงฮอปแบบนี้นะครับมีเยอะมากเลยคนประเภทนี้เยอะมนุษย์ป้านะครับพวกนี้นะพอเขาทำไปปุ๊บ สังคมไปต่อว่าคนที่โดนที่เขาก็ทำไม่ได้ครับเพราะคนพวกนี้ไปแย่เขาก่อนนะครับไปเล่นสงครามน้ำลายสงครามโรคประสาทกับเขาก่อนนะครับ มนุษย์พวกนี้นะครับเป็นพวกขยะสังคมขยะมนุษย์ด้วยกันคือไปลาวีไปคอยจับผิดนะครับไปคอย อ่าเป็นเหมือนพยาธินะใช้ตูดคนอื่นเขานะครับนะผมมามาอยู่ตอนนี้มาอยู่ลาดใหญ่ นะครับลาดใหญ่สมุทรสงคราม หัวนะเป็นแค่ ไอ้อะไรอะ ทำงานนะครับลูกจ้างอบตแต่คุยโม้คุยโตหาโหเหวอะไรก็ไม่รู้นะนะครับพอคนเขาจับผิดจับได้นะครับ ราคาคุยราคาโมดนะพื้นที่ ที่ส่วนกลางจอดรถนะก็มีปัญหาอีกครับเชื่อไหม มามีการจะครอบครองตัวเองปลูกต้นไม้เยอะแยะพวกนี้โรคจิตโรคประสาทนะครับจริงๆเยอะจริงมนุษย์ป้าเนี่ยนะครับก็ถึงบอกว่าคนหลายคนนะครับเจอคนประเภทนี้นะ เอ่อสังเวชแล้วกันนะครับสาบส่งไปรอนะครับใจเย็นๆผมก็พยายามใจเย็นนะรอให้มันตายไปเองตามอายุไขมันพรุ่งนี้เดี๋ยววันหน้าเจ็บไปไข้ได้ป่วยนะครับอย่าไปโหสิกรรมมันพวกนี้ชังมัน นะร้ายมาเท่าไหร่ต้องร้ายคืนนะครับ ชะตาชีวิตพวกนี้นะครับเขาเรียกว่า มันไงอ่ะอยู่กับกองขี้อ่ะกองหมาเน่านะครับคบไม่ได้ครับพวกนี้คู่ดีด้วยไม่ได้ ตอนหน้าเราคุยดีแล้วหลังด่าเรายุคนนะเอาเราไปใส่ร้ายคนนู้นเอาคนนี้ใส่ร้ายกับเราคือเสี้ยมให้เขาไม่ไม่เป็นมิตรกันแล้วตัวเองอยู่ตรงกลางนะที่ไหนได้พวกนี้โรคประสาทครับ มีเยอะก็มาคุยกันแบบหนักๆหน่อยวันนี้นะครับ มันไงหาที่ระบายคุยเพื่อนๆฟังดีกว่าคงเจอพวกมนุษย์ป้าเหมือนกับผมพวกนี้นะครับสาปส่งมันสังเวชมันครับ พวกนี้มันเป็นทุกข์เป็นเวรกรรมของผัวของลูกมันของคนในครอบครัวมันนะครับเดี๋ยวไม่ตายดีแล้วครับป่วยตายนะครับตายหานะครับไม่ตายหาก็โชคดีหน่อยนะครับตายโหงโดนคนยิงกระบาลตีกระบาลตาย นะครับก็พูดแบบหนักๆหน่อยนะครับก็อยากจะพูดคิดว่าหลายคนคงเจอแบบผมอะครับสวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับคนปากหมาครับ